โอ้
没什么人旁边。
ฮ่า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 
这里要关门了。自己来玩的时候。
โอ้โถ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 สูง สูง ต้องเวลาทำใจสูง ว้าว
这个也不会游泳啊。ยังยังยัง
โอ้
哦哦哦，那个那那个专业的了，嗯，那专业的。哦，
โอ้ ลื่นล้มละ
那老外在后面上来了，
มันลื่นนะ
哦，他有点怕了，你看，
เออ
哇哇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 哇！
<laughs> กล่อง
加油
加油，努力，加油，加油！
加油
โอ้ กล่องเสีย กล่องเสีย
对，他有点有有有点闷了。哇，要啦！
สูง สูงแล้วเลยใจออก สูงนายใจออก
嗯，这是
โอ้
别人的。
สูงหลายก็หวาดเสียวเนาะ โอ้ โอ้โห โถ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 
哦，打到老外了。
เอ้ยอ่ะ
哦，又来了。
โอ้ คิวยาวครับ คิวยาว
他一跳下去就水我嘛。
เอ้ยอ่ะ
啊，水浪被大。你找到没有？哦，你找你还漂亮的。
你怎么着？你以为呀？他掉下来就走走。
มันลื่น มันลื่น
又来一次，我们到脸。
โอ้โห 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 สุดยอด
上麦。
บอส
มีใครจะขึ้นอีกหรือไม่ โอ้ ส่วนใหญ่มีแต่คนจีน ซุกเสียงซุกเสียงซุกเสียงกันอยู่ แมสซี่ผู้บ่าวกำลังขึ้นบ่แมสซี่ นะ
哎，你们来这该帮你们照张相啊！
ไปแม่ไปขึ้นต่อคิวเพิ่นไปแมสซี่ ผู้บ่าวจากประเทศจีนพี่น้อง โอ้เข้าอ่อนหลอนให้ หมื่นก่อนได้มันหมื่นก่อนเนาะ
那那那。
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ทำใจแป๊บหนึ่งครับทำใจแป๊บหนึ่ง พระเอกรูปหล่อ ผ่านพระเอกนางจีน โอ้